สวัสดีครับผม วันนี้หมีเชียงใหม่นะครับผม วันนี้ก็ ไปเดิน ตลาดนัดสันทรายนะครับผมใกล้ๆกับโรงไฟฟ้านะครับ ติดๆก็ อีกประมาณสัก2 กิโลก็ถึงอำเภอแม่ริมนะครับผม ก็ จังหวะก็ ไปเจอ พระแขวนอยู่บนคอของ ลุงท่านหนึ่งนะครับผมที่เป็นเซียนชาวบ้านนะครับผม เอาพระมาวางขายกัน ก็บังเอิญเห็น ก็เลย สะดุดตานะครับผมอยู่บนคอแก่ ก็เลยขออนุญาตขอถามราคานะ ก็เสียวเหมือนกันนะครับผมพระใช้เขานะครับ ก็ถ้าเราเกิดเราไปถามราคาเขาก็เกิดเขาไม่ขายเงี้ยเกิดเขาอาจจะ ต่อว่าเราได้นะครับผมแต่บังเอิญ เราบังเอิญไปรู้จัก เพื่อนของแก่เป็นคนลุงนะครับที่คุ้นเคยกันนะครับผมก็เลย ไม่มีปัญหาอะไรก็เลยขอชมนะครับผม ก็เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะครับ ชัดหรือเปล่านะชัดไหม ติดปัญหาไฟหลอดเดียวนะครับผมแล้วก็ว่ากัน ตามมีตามเกิดนะครับผม พอเห็น สภาพแบบนี้นะครับผม เก่าธรรมชาติ งาเก่าธรรมชาตินะครับผมแล้วก็ ความเหี่ยว คราบไข่ขาวๆนะครับเขาเรียกว่าคราบ ลางานะครับ หรือว่าคราบความเก่านะครับผม ที่ นะฮะ ความฉ่ำความเก่าของงานะครับผมเนี่ย คือ นะ เนี่ยความเหี่ยวนะฮะ ก็ ถือว่าตามมีตามเกิดนะครับอย่างนี้จะชัดกว่านะ โอ้โหถ้าที่อย่างนี้ชัดชัดชัดนะครับ เนี่ย ก็ อันดับแรกก็ให้ดูให้เป็นงาก่อนนะครับ อันดับ2ก็พุทธศิลป์นะครับผม อันดับ3ธรรมชาติและความเก่านะครับ เนี่ย ก็อยู่ใน กระจกอยู่ในกรอบพลาสติกนะครับผม ก็ ชัดหรือไม่ชัดนะ ตามมีตามเกิดนะครับอย่างนี้ก็โอเคครับผม พอเจอลักษณะแบบนี้นะครับผมคราวนี้ก็ เป็นงาแท้นะครับผมแล้วก็ความเก่าธรรมชาติได้นะครับพุทธศิลป์ได้ นะฮะ แต่ว่าการจีบครับ การจีบถามราคา การต่อรอง ก็ต้องมีการเกิดขึ้นนะฮะ เขาเรียกว่าหนุมานพิมพ์หน้าโขนนะครับ ของหลวงพ่อฉุนนะฮะ อายุก็100 กว่าปีนะครับผม พอเจอลักษณะแบบนี้นะครับดู ผมขยายให้ดูนะครับผมเผื่ออาจจะได้มีความชัดเจนนะครับผมเนี่ยฮะ ก็ ธรรมชาติได้ ดูว่าเป็นงาดูความเก่าได้นะฮะ พุทธศิลป์ได้นะครับผม คราวนี้ก็อยู่ที่การ พูดคุย เรื่องราคาต่อรองกันนะครับผม อันดับแรกคือเซียนชาวบ้านอย่างพวกเรานะครับผม เซียนชาวบ้านอย่างพวกเรา มันไม่ใช่เซียนใหญ่นะครับไม่ใช่เซียนเบอร์หนึ่งหรือมีเงินเยอะแยะกันนะครับผม ก็คุยกัน ราคาแบบ ยังไงครับ พอจับต้องได้นะฮะพอมีตังค์ซื้อข้าวกินฮะ ด้วยความเก่าขนาดนี้นะ ก็จบกันครับ ลุงเขาขอแบ่งปันให้ ลุงก็ขอแบ่งปันให้ ก็ ขอบพระคุณ คุณลุงมากนะครับผมที่ เป็นเซียน คนเฒ่าคนแก่นะครับผม ที่อยู่อำเภอสันทรายนะครับผม ก็มีตลาดวันอาทิตย์วันนี้วันอาทิตย์นะครับผม มีตลาดนัดพระกันที่ ใกล้ๆกับ โรงไฟฟ้าอำเภอสันทรายนะครับผม ก็อีกประมาณสัก2 กิโลครับ3 กิโลก็ถึงอำเภอแม่ริมครับ ก็ ถือว่าขอบคุณ เนี่ยเขาเรียมเก่านะครับผม เลี่ยมเก่า คุณลุงคนนี้ก็บอกว่า หนุมานแกะหลวงพ่อชุนองค์นี้ก็อยู่กับคุณลุงคนหนึ่งที่เป็นคนเฒ่าคนแก่ครับ แกขายผักนะครับผมบังเอิญแก ไปเจอแกก็เลยถามจีบเอานะครับผม ก็เลยได้ ตอนแรกเขาไม่ขายให้นะครับแต่ว่าด้วยความที่อย่างว่าเนาะ ด้วยความที่ แล้วแต่ความสามารถของ ใครนะครับผม เขาก็คุณลุงก็สามารถจีบได้นะครับผม แล้วแกก็เอามาแขวนเป็นปีแล้วครับ แขวนเป็นปีแล้วแล้วแกก็มีคนมาจีบแกเยอะฮะแกก็ไม่เคยปล่อย วันนี้ผมไปเดินพอดีนะครับผมก็นึกว่าจะไม่ได้อะไรแล้วนะครับผม ก็บังเอิญเจอ บังเอิญเจอก็ ก็เลยขอดู ขอลุงขั้นดูนะครับมันแฝงในบทคอเอาไว้ข้างหลังครับ ก็เลย ถามว่าลุงองค์นี้ปล่อยไหมครับ คุณลุงบอกคุณลุงก็บอกว่าอยากได้เหรอ อยู่กับลุงเป็นปีแล้วนะ ก็เลยคุยกันเรื่องราคานะครับผม คุยกันเรื่องราคาก็สรุปแล้วก็คือจบ นะฮะ จบด้วยราคา เซียนบ้านนอกอย่างพวกเรานะครับผม ไม่ได้เอา หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านมาคุยกันนะครับผม พวกเราก็อย่างว่าละครับผม วันนี้ก็เอาความสุดยอดเอาความสวยงามความคลาสสิกนะครับผม เอาธรรมชาติความเก่านะครับผม ก็ เอามา ให้เพื่อนๆรับชมด้วยนะครับผม องค์นี้เก่าจริงเป็นงานไม่ได้ทอดเก่าเป็นธรรมชาตินะครับผม ก็ถือว่าหายากนะครับผม ส่วนมากก็ การเล่นงานนะครับผมการเล่นศิลปะของ พุทธศิลป์ไม่ว่าหลวงพ่อเดิม ไม่ว่าหลวงพ่อชุนนะฮะหรือว่างาเก่าๆนะครับผม ก็ให้ ศึกษาให้ดีๆนะครับผม ดูงาให้เป็นก่อนนะครับแล้วก็มาดูธรรมชาติความเก่าดูพุทธศิลป์นะครับผม ว่าท่าน ครับ ต้องใช้ความพยายามหน่อยนะครับผม ก็ส่วนมากก็จะเจองาย้อม งาย้อมงาทอดนะครับผม ก็ดูให้เป็นนะครับผมว่าเก่าจริงไหมหรือว่าเก่าไม่จริงนะครับผม สายเครื่องรางนะครับมันเป็นพื้นฐานนะครับแต่พวกนี้ครับ ถ้าแท้แล้วแท้เลยนะครับผม โดยวัดกันที่ความเก่าและพุทธศิลป์นะครับ ครับ มันไม่เหมือนกับพระเครื่องนะครับผมพระเครื่องนี่คือ บางคนก็ เป็นไม่เป็นนะครับส่วนมากก็ ซื้อวัดดวงกันนะ แต่พวกเครื่องรางนะครับผมถ้าใครดูเป็นคนนั้นคือจบนะครับผม วันนี้ก็ขอบพระคุณมากครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมอาจจะไม่ได้ โอ้โหเนี่ย โอ้โห ตัวจริงไม่อยากจะพูดนะครับตัวจริง ครับ โอ้โห สุดๆฮะเลยเนี่ยโอ้โห ความเก่าความเหี่ยวนะครับผม ลา ขาวนะครับผม ชัดไหมชัดนะ โอ้โหแบบนี้ก็ชัดสิครับ นะครับความฉ่ำเป็นธรรมชาตินะครับผม วันนี้ก็ขอบพระคุณมากครับผมเอางา หนุมาน งาแกะหลวงพ่อฉุนนะครับผมที่ เขาหากันนักหาหนานะครับผมว่าที่ หายากๆนะครับผม อันนี้ผมก็บังเอิญนะครับผมไปพบเจอนะครับกับลุง เซียนพระแบกับดินชาวบ้านเรานี่แหละครับ ก็ขอบคุณมากครับผมที่ คุณลุงได้แบ่งปันให้นะครับผม วันนี้ก็ขอบพระคุณมากครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม ไว้มีโอกาสก็หมีเชียงใหม่ก็จะหาเช่าพระมารีวิวนะ แบ่งปันความรู้ ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้าๆอาๆครับเอาวันนี้ก็สวัสดีครับผม